เกาเหลาเดือดนางเอกร่วมช่องปาดหน้าเค้กกัน แย่งงานจนลูกค้างง นางเอกลูกครึ่งโดนปาดหน้าเค้กถูกแย่งตำแหน่งพรีเซนเตอร์เกาเหลาชามใหญ่ งานนี้ครับมดดำ คชาภาหยิบประเด็นร้อนมาเมาให้ฟังว่า นางเอกสาวลูกครึ่งพรีเซนเตอร์กำลังจะหมดสัญญา พอข่าวรู้ไปถึงผู้จัดการนางเอกอีกคน จึงเกิดปฏิบัติการการปาดหน้าเค้กกันเกิดขึ้น เมื่อผู้จัดการนางเอกยิงตรงถึงลูกค้าเองเลย โดยเสนอราคาถูกกว่าหลักล้าน จนเอเจนซี่ยังงงมาเมาให้ฟัง ขณะที่พรีเซนเตอร์คนเก่านั้นก็จะ dump ราคาสู้อีก กลายเป็นเกาเหลาแม้จะอยู่ช่องเดียวกันงานนี้มดดำ คชาภานะครับยังบอกด้วยว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องแย่งงานกันมีทุกคน โดยดีเจดาด้านะครับยังพูดเสริมว่าเขาเมาส์กันมาว่าเป็นนางเอกช่องน้อยสีช่อง 3ทำเอาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากว่าคือนางเอกคนไหนกันแน่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ